เงินบาทไทยแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปี จะกระทบอะไรกับใครบ้าง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่าเงินบาทไทยนั้นแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ซึ่งอยู่ในกรอบประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ บาทถึง สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ โดยที่การแข็งค่าของเงินบาทนั้นนะคะ มีทั้งผู้ได้ประโยชน์แล้วก็ผู้เสียประโยชน์ค่ะ ถ้าหากให้เราตีความง่ายๆเลยก็คือ ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากเงินบาทแข็งนะคะ ก็คือกลุ่มธุรกิจในการนำเข้าสินค้าค่ะ เพราะว่าใช้เงินบาทจำนวนน้อยลงนะคะ ที่จะซื้อสินค้าเข้ามาขายในประเทศไทย แต่กลับกันค่ะ ผู้ส่งออกจะได้รับผลกระทบทางลบนะคะ เพราะว่าจะได้เงินตราที่ซื้อขายกับต่างประเทศนั้นเป็นเงินบาทแล้วกลับมาแลกก็จะได้เงินบาทในจำนวนน้อยลงค่ะ แต่ว่าการแข็งค่าของเงินบาทในรอบ สี่ ปีนี้เป็นการแข็งค่าที่เร็วแล้วก็รุนแรงมาก เลยทำให้เกิดผลกระทบต่อประเทศของเรามากกว่าที่จะมีผู้ได้ผลดีค่ะ โดยสภาหอการค้าไทยนะคะได้มีการระบุถึงสถานการณ์ค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่อง จนแตะอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบเอ็ดบาทจุดเจ็ดศูนย์ ต่อดอลลาร์สหรัฐนี้นะคะว่าเป็นการแข็งค่าที่เร็วและรุนแรงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลย ซึ่งมันสวนทางกับเศรษฐกิจของประเทศค่ะ การแข็งค่าของเงินบาทนั้นก็จะส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะคะกับภาคการส่งออก การท่องเที่ยวแล้วก็เกษตรกรรมค่ะ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทย ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละภาคนั้นจะได้รับผลกระทบแบบไหนมาดูกันที่ภาคการส่งออกค่ะ ถ้าหากว่าเงินบาทแข็งค่านั้นก็จะทำให้ภาคส่งออกเผชิญกับการแข่งขันที่ยากลำบากขึ้นค่ะ เพราะว่าราคาสินค้าไทยสูงขึ้นเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่งค่ะ ส่งผลต่อการเลือกบริโภคของคนค่ะ ถ้าหากว่าสินค้าในประเทศอื่นๆนั้นต่ำกว่าของไทย แน่นอนว่าเขาก็จะไปเลือกซื้อของสินค้าประเทศอื่นใช่ไหมคะ นั่นก็จึงส่งผลต่อยอดขายแล้วก็รายได้จากต่างประเทศค่ะ ภาคการท่องเที่ยวนะคะ การแข่งค่าของเงินบาททำให้ประเทศไทยนั้นมีต้นทุนการท่องเที่ยวที่สูงขึ้นในสายตาของนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ ซึ่งจะลดแรงจูงใจในการเดินทางมาประเทศไทยนั่นเอง และในส่วนของภาคเกษตรกรรมนะคะ เกษตรกรไทยนั้นพึ่งพาการส่งออกนะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบหนักจากต้นทุนและก็รายได้ที่ไม่สอดคล้องกับค่าเงินค่ะ โดยเฉพาะข้าวนาปีแล้วก็พืชที่กำลังออกมานะคะ ซึ่งจะได้รับผลกระทบอย่างหนักที่สุดนะคะ ในช่วงค่าเงินบาทที่แข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีนี้ค่ะสำหรับปัจจัยที่ทำให้เงินบาทของไทยนั้นแข็งค่ารุนแรงมากกว่าประเทศอื่นนั้นนะคะ หอการค้าไทยชี้ค่ะว่าการแข็งค่าของเงินบาทครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากปัจจัยในประเทศเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นผลมาจากหลายๆปัจจัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่านะคะ เพราะว่าตลาดนั้นมีการคาดการณ์กันเอาไว้ค่ะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในระยะต่อไป ทำให้ค่าเงินของหลายประเทศนะคะ โดยเฉพาะในประเทศภูมิภาคนั้นแข็งค่าโดยอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเฟดลดดอกเบี้ยแน่นอนนะคะ ว่าเงินทุนจะไหลไปหาประเทศที่มีดอกเบี้ยสูงกว่า และเมื่อเงินทุนจากต่างชาตินะคะ ไหลเข้ามาในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆนั้น ก็จะทำให้จะต้องแลกเป็นเงินบาทนะคะ หรือว่ามีความต้องการเงินบาทที่สูงขึ้น ดังนั้นเงินบาทจึงแข็งค่าขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะในเรื่องของปัจจัยด้านทองคำค่ะซึ่งประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ครอบครองทองคำจำนวนมากนะคะแล้วก็ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการขายทองคำออกมาเป็นเงินตราต่างประเทศแล้วก็แปลงกลับมาเป็นเงินบาทส่งผลให้มีความต้องการเงินบาทเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันทำให้เงินบาทไทยนั้นแข็งค่ามากกว่าประเทศคู่ค้าอย่างผิดปกติค่ะประเด็นทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นประเด็นที่กดดันค่าเงินบาทซึ่งทำให้แข็งค่าขึ้นจะเห็นนะคะว่าค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนั้นจริงๆแล้วมันก็มีผลดีแต่มันก็มีผลเสียตามเข้ามาโดยเฉพาะกับการที่ค่าเงินบาทแข็งค่าอย่างรวดเร็วซึ่งจะทำให้ภาคธุรกิจนั้นนะคะไม่สามารถที่จะวางแผนรับมือกับการแข็งค่าที่ผันผวนและก็รุนแรงขนาดนี้ได้นั่นเองค่ะคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะถ้าหากว่าเป็นประโยชน์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ